สวัสดีค่ะ พบกับครีมมี่ปรารถนามีวิชาหรือว่าดีเจครีมมี่นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณนะคะไปพบกับบุคคลบุคคลหนึ่งนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงที่กล้าการันตีนะคะว่าดีบูเน่เนี่ยเขาเห็นผลชัดเจนประสิทธิภาพยอดเยี่ยม แล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับกระดูกข้อเข่าต่างๆเนี่ยอย่างนี้เลย แล้วตอนนี้นะคะ คนนั้นอยู่ข้างกายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อีกครั้งหนึ่งพี่สามารถพยอรุณ
<laughs> ครับ
หรือเพชรฆาตหน้าหยก <laughs> ชื่อนี้ไม่มีใครในโลกนี้ไม่รู้จักเรียกว่าแบบนี้เลยดีกว่านะคะ
ฮะ
โอ้โห
ก็จริงๆส่วนมากในเมืองไทยรู้จักหมดฮะถ้าบอกพยัคฆ์หน้าหยกนะอืม
<laughs> นอกเหนือจากเมืองไทย ในเกี่ยวกับเกี่ยวกับโลกกีฬาต่างประเทศก็รู้จัก
ก็เฉพาะเรื่องมวยนะส่วนมากจะรู้จักฮะทั่วโลก
อ้าวรู้จักถือว่าเป็นอันดับต้นๆแนวหน้าแล้วก็ว่ากันเถอะแต่ตอนนี้ดูเห็นในพี่สามารถที่แบบว่าอยู่ในลุคนี้ดูกล้ามนะคะ
อืม ครับ
วงแขนกล้ามเป็นมัดมัดอุ๊ยน่าจะกัดอะแค่เล่นเบาๆ <laughs> ต้องบอกว่าอายุขนาดนี้แล้วแต่ว่าสุขภาพดูดิกล้ามทุกสิ่งทุกอย่างเฮ้ยทำได้ยังไงคะ
ก็คือเราเป็นเจ้าของค่ายมวย
ค่ะ
เราก็ยังต้องออกกำลังอยู่เรื่อยๆยังสอนมวยยังล่อเป้านักมวยอยู่
ฮะทำอะไรนะคะ
ล่อให้นักมวยเตะเป้าอืม
อ๋อ ตายแล้วคิดอะไร
ถ้าศัพท์มวยจะเรียกว่าล่อเป้านักมวย
อ๋อ
อย่าคิดเยอะ
แหมคำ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 อ่ะนะคะก็คือยังออกกำลังกายอยู่
ครับ
ยังรักษาดูแลสุขภาพอยู่
ก็ยังไม่ไม่เต็มร้อยเหมือนสมัยเป็นนักกีฬา
ค่ะวิธีการออกกำลังกายยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรส่วนมากเราก็จะล่อเป้าให้นักมวยพวกนี้มันก็ได้เหงื่อมันได้กล้ามเนื้อหมดเพราะเราต้องรับทุกส่วน
อ
นะฮะ
ื
ไม่ว่าจะเป็นถีบเป็นเข่าเป็นหมัดคือเราได้ทุกส่วน
ม มีวันพักวันไหนบ้างคะ
ก็ส่วนมากค่ายมวยนักมวยอาชีพเนี่ยจะพักเฉพาะวันอาทิตย์
อืม
ฮะวันอาทิตย์
คือวันอาทิตย์จะไม่ออกกำลังกาย
ก็คือให้เขาพักผ่อนเบาๆเพราะ
อ๋อก็คือเรียกว่า
จันทร์ถึงเสาร์เนี่ยคือหนักเลย
จันทร์ถึงเสาร์นี่คือใช้ร่างกายแบบวันหนักๆเต็มที่แล้วพอวันอาทิตย์เนี่ยเราพักร่างบ้างให้มีเวลากับครอบครัวบ้างอ๋อ
อ่า ใช่ ใช่ครับ ฮะครับ
แต่ทีนี้หนูถามอีกนิดนึงถ้าเกิดว่าพี่ออกกำลังกายทุกวันแบบนี้แล้ว สุขภาพมันก็ต้องดีตลอดเวลาแต่ทีนี้ได้ข่าวนะคะได้ข่าวว่าก็เคยมีเกี่ยวกับ บางครั้งเนี่ยก็มีในเรื่องเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะข้อเข่าเสื่อมกระดูกอะไรต่างๆ
อืมก็อย่างว่านะอายุขนาดเรา แล้วเราใช้ กระดูกพวกนี้ข้อเข่าอะไรมาเยอะมากมันก็เลยเป็นเรื่องปกติเราก็ต้องมีอาหารเสริมมาคอยช่วยอยู่
อืม อืม
อืม
อาหารเสริมที่ว่านี้ก็คืออยู่
ก็คือเป็นตัวนี้เลยฮะดีโบเน่นะครับ
อ๋อ ดีโบเน่
อันนี้เป็น ตัวอาหารเสริมที่เกี่ยวกับ
ดีโบเน่ดีโบเน่
ข้อเข่าทั้งหมดเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับกระดูก
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเราก็เลยถึงมีตัวนี้มาช่วยอยู่ครับ
ช่วยนี้คือรับประทานยังไงคะ
ก็คือหลังเช้านะปกติเลยเช้า หกโมงเนี่ยผมตื่นลงมาก็ลงมานั่งรอกินกาแฟกินกาแฟแล้วก็นั่งดูมวยคุมมวยซ้อม
ค่ะ
คุมมวยซ้อมเสร็จประมาณสักสิบโมง สิบโมงกว่าเราก็จะขึ้นไปอาบน้ำลงมากินข้าว
อืม ค่ะ ค่ะ
กินข้าวเสร็จเราถึงจะมากินดีบูเน่ตัวนี้
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนอนพักผ่อนถึงสัก บ่ายสองเราก็เริ่มมาดูแลนักมวยต่อ
อืมคือที่ที่พี่สามารถพูดแบบนี้นั่นหมายถึงเพราะว่าณโรงยิมแห่งนี้กับบ้านเนี่ยคือรั้วเดียวกัน
คนละรั้ว
คนละรั้ว
ก็เดินเปิดรั้วมาก็ถึงแล้ว
ก็คืออยู่ในบริเวณเดียวกันอ่าอยู่ในบริมีรั้วกั้นนะคะอยู่ในบริเวณเดียวกันก็เลยแบบว่าเอ้ยเดินเข้าเดินออกสบายนะคะดูแลสุขภาพอ่ะลงมาจากบ้านมาดูแลกิจการมาดูแลนักมวยนะคะมาสอนมาเป็นโค้ชนะคะแล้วก็เข้าไปในบ้านทำนู่นนั่นนี่นู่นออกอ่า
บริเวณเดียวกันมีรั้วกั้น อ่าฮะ อ่าฮะ ก็มาดูแลนักมวยฮะ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ อาบน้ำอะไรเสร็จแล้วก็ลงมากินข้าว
เห็นผลยังไงบ้าง
หืม
เห็นผลยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากที่เรากินไปเนี่ยสักสองอาทิตย์ เกือบเกือบสามอาทิตย์จากที่เราเคยเดินขึ้นบันไดแล้วหัวเข่ามันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยคือ
แอดเอียดเอียดเออ
เออเราก็พอเรากินพอมาอาทิตย์ที่ เริ่มจะเข้าอาทิตย์ที่สามเออเริ่มเริ่มรู้สึกแล้วเฮ้ยเวลาเราเดินขึ้นบันไดเออไม่ดัง
อืม อืม
ธรรมดาเนี่ยสองสามเก้าดังแก๊กสองสามเก้าดังแก๊กมันจะเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดซ้ายขวาซ้ายขวาจะอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ อ่ะแล้วเป็นแบบนี้เคยไปพบแบบเคยไปพบแพทย์ไปหาหมอบ้างไหมคะ
เราเราเราไม่เคยพบแต่เราก็ไปดูทางอินเทอร์เน็ตดูอะไรไปเกี่ยวกับโรคนี้
ค่ะ
ก็เท่าที่เราดูดูมาก็ มีทางเดียวคือต้องผ่าตัด
โหยงานใหญ่เลย
ไอ้เราเราเรากลัวตรงนี้อยู่แล้วไงเรากลัวผ่าไปแล้วกลับมาไม่เหมือนเดิมออกกำลังไม่ได้อะไรไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ อืม อืม
เราก็เลยไม่ไม่ไม่คิดจะไปผ่าตัด
อ
อืม
ื มก็เลยไม่ผ่าก็เลยเลือก
ไม่ผ่าก็จนมีเพื่อนมาแนะนำให้รู้จักตัวนี้ครับ
อ่า
ดีโบเน่เนี่ย ว่าลองกินดู
ค่ะ
ถ้าดีก็กินไปเรื่อยๆมันก็จะบำรุงไปเรื่อยๆก็ต้องเอาแล้วไอ้เราให้เราไปผ่าตัดเราไม่เอาแน่
ก็อารมณ์ประมาณแบบว่าเอาวะ เออถ้ากินดีก็